สวัสดีค่ะหมอมิวแพทย์ประจำ Patcha clinic ค่ะ หลายท่านหมอเชื่อเลยค่ะว่ามีปัญหาขาใหญ่น่องใหญ่ อยากจะใส่กระโปรงสั้นหรือกางเกงขาสั้นโชว์เรียวขาสวยๆของเราเนี่ยแต่ก็ไม่กล้าที่จะใส่ หัตถการโบท็อกซ์ลดน่องถือเป็นตัวช่วยหนึ่งดีๆค่ะ ที่จะทำให้เรียวขาของเราดูเล็กลงได้เหมือนพี่สาวเกาหลี วันนี้นะคะ ในคลิปนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าโบท็อกซ์ลดน่องคืออะไร ช่วยทำให้น่องของเราเรียวเล็กได้ยังไง เราต้องฉีดเยอะไหมฉีดไปจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ค่ะลองมาฟังกันดูค่ะ โบท็อกซ์ลดน่องก็คือการใช้สาร botulinum toxin ฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อน่องค่ะ กล้ามเนื้อน่องตัวหลักที่มีส่วนทำให้ขาของเราหรือน่องของเราดูใหญ่ชื่อว่า gastrocnemius ค่ะ คนไข้ที่ชอบออกกำลังกายชอบปั่นจักรยาน หรือแม้กระทั่งสาวๆออฟฟิศที่ไม่ได้ออกกำลังกายแต่ติดการใส่ส้นสูงลองสังเกตดูค่ะ คนที่มีพฤติกรรมดังนี้นะคะ จะพบได้เลยว่าตัวเองมีน่องใหญ่ เรามีวิธีเช็คนะคะบางคนมีขาใหญ่เราจะรู้ได้ไงคะว่าเอ๊ะอันนี้เป็นไขมันหรือว่าเป็นกล้ามเนื้อลองยืนหันหลังเข้ากำแพงดูค่ะ แล้วเขย่งขาเราขึ้นมา ถ้าเรานะคะมีน่องที่ดูใหญ่เมื่อเราเขย่งขาขึ้น เราจะเห็นลำกล้ามเนื้อขึ้นเป็นมัดๆเลยค่ะ อันนี้แหละเราสามารถที่จะฉีดโบท็อกซ์ลดน่องได้ค่ะ สำหรับการฉีดโบท็อกซ์ลดน่องนะคะ เราต้องใช้จำนวนโบท็อกซ์ทั้งหมดกี่ unit ลองมาฟังกันดูค่ะ ถ้าให้พูดให้ฟังอย่างง่ายๆเลย โดยเฉลี่ยก็คือข้างละ 50-100 unit เพราะกล้ามเนื้อน่องเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่มากๆค่ะ จริงๆเราก็สามารถที่จะใช้เยอะมากกว่านี้ได้ แต่เนื่องจากว่าเรามี limit ของจำนวนโบท็อกซ์ในการใช้แต่ละครั้ง ส่วนตัวหมอจะตั้งไม่เกิน 200 unit ต่อการฉีด 1 ครั้ง ถ้าเราฉีดมากเกินกว่านี้ในครั้งหนึ่งเรามีโอกาสที่จะดื้อยาได้ ดังนั้นนะคะ trick สำหรับคนไข้ที่มีน่องใหญ่และจำเป็นต้องใช้จำนวน unit ที่เยอะแต่ไม่อยากจะดื้อยาให้แบ่งอย่างนี้ค่ะ ในวันนี้เราฉีดข้างละ 100 unit รวมทั้งหมดก็จะเป็น 200 unit ซึ่ง 200 unit เนี้ยอาจจะไม่ได้ลงจนแบบหายไปหมดเลยหรือว่าเล็กไปหมดเลย ยังเหลืออยู่บ้าง แล้วเว้นไปอีก 3 เดือน เราก็ค่อยมาฉีดอีกข้างละ 100 unit ค่ะ เราก็จะทำให้ 1 คือขาเราดูเล็กลงไปอย่างชัดเจน 2 ก็คือเราก็จะไม่เสี่ยงต่อการดื้อยาค่ะ สำหรับระยะเวลาในการเห็นผลหลังจากที่เราฉีดโบท็อกซ์ลดน่องบอกเลยว่านานมากค่ะ เพราะว่าน่องเป็นกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ต้องใช้เวลาในการออกฤทธิ์ให้ทั่วถึงค่ะ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 1-2 เดือนค่ะ เราก็บอกไว้เลยนะว่าบางคนเนี่ยไม่เคยฉีดอาจจะไม่ชิน เราจะรู้สึกว่าทุกก้าวเดินที่เราก้าวออกไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเมื่อยมากๆ หรือว่าถ้าท่านไหนติดการใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยก็จะรู้สึกว่ายิ่งเดินเมื่อยเข้าไปใหญ่แต่ว่าจะเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นเลยค่ะ หลังจากฉีดโบท็อกซ์ลดน่องไปนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 3-6 เดือน บางคนอาจจะสั้นกว่านี้ หรือบางคนอาจจะนานกว่านี้ ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือยี่ห้อโบท็อกซ์ที่ใช้ค่ะ แต่ละยี่ห้อมีระยะเวลาในการคงสภาพที่แตกต่างกัน 2 คือพฤติกรรมในการใช้กล้ามเนื้อค่ะ สมมุติเราเป็นนักกีฬาทีมชาติที่ปั่นจักรยานตลอดเวลา หรือถ้าเราต้องใส่ส้นสูงตลอดทั้งวันและใส่ทุกๆวัน คนไข้กลุ่มนี้ก็จะกลับมาไวเพราะว่าเราบริหารกล้ามเนื้ออยู่บ่อยๆค่ะ สำหรับข้อดีของการฉีดโบท็อกซ์ลดน่องนะคะ ข้อที่ 1 เลยเป็นหัตถการที่ทำได้ง่ายๆ เพราะว่าคือการฉีดโบท็อกซ์ใช้เวลาไม่นานค่ะ ฉีดเสร็จไม่ต้องพักฟื้นค่ะ สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ ข้อที่ 2 นะคะ การฉีดโบท็อกซ์ลดน่องสามารถลดขนาดของน่องในระยะยาวได้ เวลาที่เราฉีดโบท็อกซ์ไปที่กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อจะถูกคลายและบล็อกไม่ให้ทำงาน ถ้าเราฉีดโบท็อกซ์ลดน่องเป็นรอบๆ และฉีดติดกันหลายๆ ครั้ง กล้ามเนื้อจะเกิดความเคยชินค่ะ เขาจะไม่ได้กลับมาใหญ่เท่าเดิมเมื่อโบท็อกซ์หมดฤทธิ์แล้ว สำหรับข้อเสียของการฉีดโบท็อกซ์ลดน่องนะคะ ข้อ 1 เลยช้ำค่ะ เพราะว่าเข็มที่ใช้ก็อาจจะต้องใหญ่ เพราะว่ากล้ามเนื้อน่องมีขนาดใหญ่ แล้วเราเนี่ยฉีดเข้าไปตรงกล้ามเนื้อตรงๆ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ตรงกล้ามเนื้อเนี่ยมีเส้นเลือดที่ค่อนข้างเยอะ อาจจะมีรอยช้ำได้ ก็หาพวกยาลดรอยเขียวช้ำเตรียมไว้ได้ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เมื่อยเดินแล้วจะรู้สึกเมื่อยทุกก้าวเดินเลยค่ะ แต่เป็นแค่ช่วง 1 เดือนแรกเท่านั้น หรือเวลาที่เราขึ้นบันได หรือยิ่งเราใส่ส้นสูงเนี่ยจะรู้สึกแบบมันลำบากเหลือเกินในการเดิน แต่ว่าเดินได้นะคะ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่อาจจะรู้สึกไม่เมื่อยนิดนึงค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าเทียบกับเรื่องระยะเวลาในการออกฤทธิ์กับกล้ามเนื้อบริเวณอื่นๆในร่างกายเนี่ย การฉีดโบท็อกซ์ลดน่องจะใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อน่องของเรามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ กว่าจะได้ขาเรียวสวยแบบพี่สาวเกาหลีค่ะ โดยสรุปนะคะสำหรับตัวหมอเนี่ยเห็นว่าโบท็อกซ์ลดน่องเป็นหัตถการหนึ่งที่ดีมากๆ สามารถทำให้น่องหรือขาของเราที่ดูใหญ่เนี่ยดูเล็กไปได้ แต่จะเหมาะกับคนไข้ขาใหญ่ที่มีขนาดกล้ามเนื้อน่องใหญ่เท่านั้น และการฉีดโบท็อกซ์ลดน่องแนะนำให้ฉีดกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพราะถ้าฉีดเยอะเกินไปเดินไม่ได้ค่ะ เมื่อยมากๆ แทบจะลุกลำบากเลย หรือเราอาจจะเสี่ยงต่อการดื้อยาได้ 2 ค่ะ ถ้าฉีดผิดกล้ามเนื้อก็จะมีผลกับการเดินหรือว่าการใช้กำลังขาค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้ดีๆ ที่หมอตั้งใจจะมาสรุปให้กับคนไข้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหนหมอก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ รบกวนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปถัดๆไปนะคะ